มึงซื้อยุใส่คือโดนแทะซื้อยุตลาดพุ่นสมโพจังโดนเมื่อคือไปซื้อยห่านอกนี่หานอกก็มีโบกูบบมักลาวมึงปัญยังคือว่ามักเราก็บบได้เปัญยังดอกเราบริการบบคักนะบบคักย่อได้วะเวลาเราไปซื้อเครื่องันะโบสนใจเราลิ้นแต่โทรศัพท์เฮ็ดคือบิอยากายเครื่องนี้นะงานมาซ่อมเครื่องบบเห็นท่านนะก็บบออกมาซ่อมเครื่องให้เราเอาแต่อยู่ัหนละัหนละแทนที่จะออกมาซ่อมให้เรา บัญยามทนอนเงินน่อนน่ะมือบ้างนี่ก็จับโทรศัพท์แล้วก็ถามเาว่าโคบอโคบอตาแนนได้โทรศัพท์กูไปซื้อเครื่องตั้สองสามเือเป็นนันนี่ทุกเเื้อมึงสังเกตบอกงานอื่นทนะ่นน่ะเขาจะถามเพาว่าอยากได้อย่างบอขัาา้นเอาอยากได้อย่างเขาก็สิเอามาให้สร้างปากสร้างลุมงามทองเงินก็ไว้อีกโบเป็นคือเจ้าของห้างยุ่นอกนี่แมนขอรมึงแทนามมึงจะไปให้อย่างกาแฟนี่กูจะเอาไปให้พ่อกู